แต่จริงๆเนี่ยมันอาจจะเข้าไปเป็นผลร้ายกับร่างกายนะครับ ทางกระแสเลือดนะครับ การรับเลือดในสมัยก่อนเนี่ยนะครับอาจจะมีโอกาสรับเชื้อไวรัสตับอักเสบโดยเฉพาะไวรัสตับอักเสบซีไปเนี่ยในปัจจุบันได้รับการคัดกรองอย่างดีแล้วนะครับ ใช้ของมีคมร่วมกันอันนี้ยังเจออยู่นะครับใครทันตัดผมยุคนี้บ้างครับผมยังทันอยู่นะฮะผมยังได้ตัดผมด้วยมีดโกนประมาณอย่างนี้เวลากันจรนะครับก็จะเป็นรุ่นเก่าๆของผู้ชายนะครับซึ่งสนิมก็เขอะด้วยดีไม่ดีนอกจากไวรัสตับอักเสบแล้วยังอาจจะได้บาดทะยักไปด้วยนะครับนะในปัจจุบันก็เลิกแล้วนะครับ เช่นเดียวกับเลือดนะครับในเลือดเนี่ยก็จะมีไวรัสอยู่นะครับ ถ้าในปัจจุบันก็ได้รับรับการกรองอย่างดีนะครับก็เบาใจได้นะครับ เพราะฉะนั้นการป้องกันนะครับหลักๆเลยเนี่ยนะครับเลือดเรามีคนป้องกันให้โดยการทางศูนย์บริจาคโลหิตเนี่ยเขาจะคัดกรองให้แต่ว่าการป้องกันเรื่องของของมีคมเนี่ยเราก็ไม่ใช้ของมีคมร่วมกับผู้อื่นนะครับก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้เราปลอดภัย เพศสัมพันธ์นะครับภาพหวาดเสียวหน่อยนะครับแต่เซ็นเซอร์ไว้อย่างดีแล้วนะครับ ก็คือไวรัสตับอักเสบ B กับ C นะครับ ไวรัสตับอักเสบ B กับ C เนี่ยก็มีโอกาสติดต่อได้ทางเพศสัมพันธ์นะครับ วิธีป้องกันนะครับก็คือสวมถุงยางอนามัยนะครับ โดยใช้ให้ถูกต้องนะครับ ก็จะสามารถป้องกันไวรัสตับอักเสบไม่ให้แพร่ออกไปทางเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ได้นะครับ จากแม่สู่ลูกนะครับ สมัยหนึ่งเนี่ยไวรัสตับอักเสบ B เนี่ยเป็นไวรัสที่ติดต่อเยอะในบ้านเรานะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมันสามารถไปจากแม่สู่ลูกได้นะครับ ทีนี้จริงๆแล้วนะครับในปัจจุบันเราได้พยายามป้องกันนะครับลดโอกาสติดจากแม่ไปสู่ลูกนะครับทำได้ยังไงบ้างนะครับ มีการตรวจเพิ่มเติมโดยแพทย์นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ฝากท้องเนี่ยถ้าเกิดคุณแม่เป็นไวรัสตับอักเสบบีจะต้องมีการตรวจเพิ่มเติมนะครับในปัจจุบันเนี่ยถ้าไวรัสเยอะเราอาจจะให้คุณแม่รับประทานยาเพื่อกำจัดไวรัสในกรณีที่มีข้อบ่งชี้ ต่อมา ตอนที่ทารกแรกคลอดนะครับอาจจะมีการฉีดภูมิฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันและกำจัดเชื้อตั้งแต่แรกคลอดเพื่อไม่ให้เขาเป็นต่อไปในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันในปัจจุบันเนี่ยเรามีวัคซีนไวรัสตับอักเสบ A มีวัคซีนไวรัสตับอักเสบ B อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกราะป้องกันที่เราสามารถสร้างเสริมได้นะครับอันนี้ก็ปรึกษาแพทย์ได้นะครับเพื่อฉีดวัคซีนนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยมีภูมิอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ฉีดวัคซีนนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย มันก็เป็นเรื่องกล้วยๆใช่ไหมครับ ก็สามารถทำได้จริงนะครับโดยที่ว่าไม่ได้เป็นเคล็ดลับอะไรพิเศษไม่ต้องไปเสาะหา อะไรนะดีหมีหัวใจเสืออะไรมากินเพื่อเสริมเป็นพิเศษเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะพูดถึงเรื่องของสมุนไพรและอาหารเสริมนะครับ รู้จักไหมครับสมุนไพรยอดฮิต มีใครในที่นี้รู้จักไหมครับตัว ตัวซ้าย ซ้ายมือใครใช้อยู่หรือเปล่าครับ มีใครใช้อยู่ไหมฮะ ถั่งเช่านะครับ ส่วนด้านขวานี่มีใครรู้จักไหมฮะ มีดังมากช่วงประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับผมไม่กล้าเอ่ยออกชื่อนะครับเดี๋ยวขอเอ่ยในใจแล้วกันนะครับเพราะว่าชื่อนี่หวาดเสียวมากนะครับนะแต่สองตัวนี้นะครับถั่งเช่ากับหญ้าตัวนี้นะครับ ไม่ใช่สมุนไพรบำรุงตับนะครับก็จะเป็นสมุนไพรสำหรับท่านชายกับท่านหญิงนะครับ สมุนไพรอะไรบ้างที่ไปหามาแล้วเขาจะบอกว่า มีผลมีประโยชน์ผมว่าหลายๆท่านคงเคยเจอในอินเทอร์เน็ตหรือว่า อาจจะเคยกินมาเองแล้วด้วยซ้ำนะครับนะ ถ่ายเลยนะครับถ่ายแล้วไม่กินนะครับถ่ายรูปนี้เสร็จแล้วไม่กินนะครับไม่เอานะครับนะอันที่หนึ่งเลยนะครับนะก็คือเห็ดหลินจือแน่นอนยอดนิยมนะครับอันที่สองมะรุมนะครับอันที่สามลูกใต้ใบนะครับอันที่สี่ทุเรียนเทศอันที่ห้าเบญจอมฤตนะครับมันคืออะไรกันบ้าง ข้อมูลทาง วิชาการถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่สามารถสรุปได้ว่ามีสมุนไพรหรืออาหารเสริมที่บำรุงตับได้นะครับข้อมูลที่อ้างอิงส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลในห้องปฏิบัติการหรือสัตว์ทดลองนะครับสมุนไพรทั้งห้าชนิดที่กล่าวมาเนี่ยเคยมีผู้ป่วยโรคตับรับประทานแล้วการทำงานของตับแย่ลงตับวายและบางคนเสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางอย่างมีอาจจะมีคุณแต่ว่าเรายังไม่รู้จักมันดีมันเลยมีโทษนะครับ ตัวแรกก่อนเลยเห็ดหลินจือนะครับถ้าพูดถึงเห็ดหลินจือเนี่ยนะครับลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ขออนุญาตยกอาจารย์ คุณหมอบรรเจิดนะครับเพราะว่าถ้าไปหาเต็มที่เลย ทุกเว็บไซต์ที่ขายเห็ดหลินจือ อ้างอิงจากงานเขียนของท่านนะครับซึ่งตีพิมพ์ในธันวาสองพันสิบสามนะครับนะก็คือเห็ดหลินจือกับข้าพเจ้านะครับ ผมหาหนังสือไม่ได้ก็เลยไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไงบ้างแต่ว่าทุกอันเนี่ยจะยกบทความของท่านเป็นหลักนะครับ ซึ่งถ้ามาดูบทความทางวิชาการของ ประเทศไทยเราบ้างนะครับก็คือจดหมายเหตุทางการแพทย์นะครับเวลาที่หมอมีอะไรที่อยากจะตีพิมพ์นะครับมีข้อมูลอะไรใหม่ๆก็จะตีพิมพ์ไปในจดหมายเหตุทางการแพทย์นี้นะครับ กับมีรายงานว่าเกิดตับวายในผู้ใช้เห็ดหลินจือนะครับรายงานไปประมาณสิบปีที่แล้วแล้วนะครับนอกจากประเทศไทยก็มีฮ่องกงรายงานเข้าไปนะครับเพราะงั้นคิดให้ดีๆก่อนนะครับเรายังไม่รู้จักมันดีมันอาจจะมีประโยชน์แต่ว่าโทษมันเนี่ยเห็นแน่ๆแล้วมีหลักฐานทางวิชาการแน่ๆแล้วนะครับ ต่อมามะรุมนะครับ มะรุมกินยังไงฮะ มะรุมกินยังไงฮะ กินอย่างนี้นะฮะ มะรุมต้องกินอย่างนี้นะครับเออ มะรุมกินอย่างนี้อร่อยนะครับ เพราะว่ามะรุมเนี่ยถ้าใช้ติดต่อกันเป็นเวลานานๆเนี่ยควรตรวจการทำงานของตับเพราะว่าบางรายเนี่ยใช้มะรุมติดต่อกันเป็นเวลานานแล้วพบว่าเอนไซม์ตับเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นข้อมูลจากทางมหาลัยมหิดลนะครับเป็นภาคคณะเภสัชนะครับออกออกมาเตือนนะครับกินน้อยๆไม่เป็นไรกินเป็นอาหารไม่เป็นไรแต่ถ้าตั้งใจกินกินต่อเนื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลดีอย่างที่ท่านคิดนะครับ ลูกใต้ใบนะครับอันนี้ใบอันนี้ลูกก็เลยเรียกว่าลูกใต้ใบนะครับ ลูกใต้ใบเนี่ยนะครับมีข้อมูลโฆษณาว่าเป็นยาสมุนไพรใช้สืบต่อกันมา สองพัน ปีรักษาไวรัสตับอักเสบบีได้ผลดีแต่ว่าได้ผลดีไม่ได้แปลว่าหายนะครับใช่ไหมฮะวันนี้เดี๋ยวฟังแล้วจะรู้เลยไวรัส B ไวรัส C เราสามารถรักษาได้ในปัจจุบันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปอาศัยลูกใต้ใบนะครับ นอกจากนี้เนี่ยลูกใต้ใบยังมีพิษเรื้อรังที่ตับและไตซึ่งเป็นรายงานการทดลองในหนูนะครับ ทุเรียนเทศนะครับทุเรียนเทศเป็นผลเป็นหนามๆอย่างนี้นะครับเวลาที่เอามาใช้นะครับใช้ที่ใบนะครับ เราเจอว่าใบทุเรียนเทศนะครับมีคนบอกแก้มะเร็งได้เคยดังมากลงไทยรัฐแก้มะเร็งได้จริงแต่ไตพังนะครับ ใบทุเรียนเทศมีพิษนะครับเป็นพิษต่อเซลล์ประสาทของมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากเซลล์ประสาทแล้วก็ยังมีผลต่อการทำงานของไตนะครับเพราะงั้นเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้นะครับ สุดท้ายนะครับเป็นอาจาอมฤตนะครับเป็นสมุนไพรที่โด่งดังมากนะครับในการรักษามะเร็งตับนะครับ แต่สรรพคุณของเขาเนี่ยเป็นยาระบายจดในลักษณะสรรพคุณคือยาระบาย ส่วนประกอบของเขามีมะกรูดยาดำลงทองพริกไทยขิงแห้งมหาหิงดีเกลือเพราะฉะนั้น เอามาแล้วกินแล้วไปส่วนใหญ่เนี่ยจะถ่ายท้องนะครับ ข่าวข่าวครั้งสุดท้ายคือยี่สิบสามสิงหาคมสองห้าห้าแปดนะครับเคยออกช่องเก้าอยู่แล้วก็เงียบไปนะครับแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังมีออกมาอยู่นะครับก็ระวังให้ดีนะครับเพราะว่าสมุนไพรที่ใช้อยู่เนี่ยก็คือจุดประสงค์คือให้เป็นยาระบายนะครับ อ่ะโอเคก็อาจจะงงบ้างไม่งงบ้างนะครับไปเร็วๆนะครับสุดท้ายเรามาสรุปกันดีกว่าว่า ถ้าจะทานอาหารให้เหมาะสมกับคนที่เป็นโรคตับเนี่ยจะต้องทำยังไงนะครับรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับหลีกเลี่ยงของหมักดองหลีกเลี่ยงของที่มีโอกาสปนเปื้อนอะฟลาท็อกซินถั่วพริกป่นพืชเมล็ดอบแห้ง งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับการงดอาหารเนื้อสัตว์เนี่ยบางท่านเข้าใจผิดนะครับการงดอาหารเนื้อสัตว์และโปรตีนจากเนื้อสัตว์เนี่ยจะแนะนำในกรณีที่มีภาวะซึมจากตับแข็งคือเป็นเยอะแล้วนะครับนะถ้าไม่มีอาการอย่างนี้ไม่ต้องงดนะครับกินให้ครบห้าหมู่เหมือนเดิมสุดท้ายการจำกัดน้ำจำกัดเกลือเนี่ยแนะนำในกรณีที่ผู้ป่วยมีบวมน้ำหรือท้องบวมท้องมานนะครับก็ไม่ต้องจำกัดทุกคนนะครับ อาหารห้าหมู่ก็ดังนี้นะครับ โปรตีนคาร์โบไฮเดรตวิตามิน วิตามินจากผักและผลไม้และไขมัน มีความสำคัญร่างกายเรายังต้องการทั้งห้าอยู่นะครับ สรุปไม่ควรทำแบบนี้นะครับ อยากให้ตับเราดี อย่ากินเยอะ อย่าให้อ้วนนะครับ อย่ากินเหล้า อย่าใช้ของมีคมกับคนอื่นนะครับ มีการป้องกันเวลามีการเพศสัมพันธ์นะครับ ตับน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับ ควรจะถนอมไว้นะครับ ก็ขออนุญาตจบตามนี้นะครับ เกินเวลาไปหน่อยก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่ให้ความสนใจแล้วรับฟังกันทุกคนครับ